สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือ English in Shape ภาษาอังกฤษยิ่งฝึกยิ่งแข็งแรงแล้วก็ยิ่งมั่นใจค่ะ
English in Shape.
อยากชวนทุกคนมากระชับภาษาอังกฤษให้เข้ารูปเข้าร่างยิ่งขึ้นค่ะ
So let's firm up your understanding of English.
Let's get fit with
Coach Boo.
and Coach Pupe.
Coach Bupe สมัยนี้ทุกคนค่อนข้างมีคอมอยู่ใกล้มือนะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ใช้
ไม่ว่าจะเล่นเกมเล่นนู่นนี่นั่นไทย
แต่ว่าสิ่งที่เบสิกที่สุดที่ทุกคนต้องใช้ก็คือการพิมพ์งานแน่นอนนะคะ
มีหมด ใช่แล้ว
วันนี้เราก็เลยจะมากระชับคำศัพท์เหล่านี้เกี่ยวกับคำสั่งพื้นฐาน หรือในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า
Basic commands.
basic commands ในคอมพิวเตอร์นะคะ อย่างแรกเลยเวลาเราเริ่มใช้งานเราก็ต้องพิมพ์
Type.
type type อย่าลืมออกเสียง p ตัว p นะคะ ตอนท้ายคำด้วย หลังจากพิมพ์แล้วก็อาจจะมีการ copy paste ที่เราเรียกในภาษาไทย
Copy paste.
Copy เนี่ยนะคะ ให้ออกเสียงภาษาอังกฤษเป็น copy เป็นเสียง k เหมือนคอควาย copy stress พยางค์แรกแล้วก็
ใช่แล้ว
paste p a s t paste ที่แปลว่าทากาวแล้วก็แปะกระดาษเนี่ยแหละค่ะคำเดียวกัน เขียนเขียนไปแล้วเกิดว่า อุ๊ย เขียนผิดอยากจะแก้ไข
Edit
ไม่ใช่ edit หรอ
ไม่ใช่ edit edit
อ่านว่า edit สระ a นะคะ edit อาจจะทำด้วยการยกเลิกสิ่งที่ทำไปเมื่อกี้ ก็จะตรงกับคำว่า
Undo.
หรือถ้าเราจะลบทิ้ง
Delete delete.
delete หรืออีกคำหนึ่งที่แปลว่าลบเหมือนกันก็คือคำว่า
Erase.
erase delete หรือ erase ก็ได้นะคะ เอาล่ะทำงานเสร็จเรียบร้อยพิมพ์เสร็จตอนนี้อยากจะเซฟไฟล์เก็บไว้
Save.
ได้ยินเสียง v ไหมคะ S A V E ไม่ใช่
V.
F E นะคะ คนละความหมายกัน save งานของตัวเองไว้ค่ะ หรือถ้าใครไม่ save อาจจะปิ้น
Print
เอาไม่ใช่ปิ้นหรอปิ้นปิ้น
ไม่ใช่ปิ้นนะฮะ print
ถ้าพูดว่าปิ้นอาจจะต่างชาติงงได้นะคะ
บี บแต่อาจจะคิดว่าบีบแต่นะ
print P R นะคะ P R I N T print ก็คือการพิมพ์งานนั่นเองค่ะ โอ้โห คราวนี้นะคะ กระชับกันไปเรียบร้อย คราวหน้าใครจะพิมพ์งานทำพวก Office Word Excel นะคะ เอาศัพท์เหล่านี้ไปใช้ให้แม่นยำออกเสียงให้ถูกต้องด้วยค่ะ
So catch us next time and we'll firm up your understanding of English.
In English in Shape วันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ
English in Shape.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Print no this is type
ปิ้น
print เอาไป print.